สวัสดีค่ะ พาไปเมาหน้าบ้านดีกว่า เมาหน้าบ้าน แต่มันร้อนค่ะ เมาหน้าบ้าน พอมานั่งเมาหน้าบ้านดีกว่านะคะ พี่ชีจ้า สวัสดี 38 ท่านค่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะ พี่ชีไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่า ไปไลฟ์ใน TikTok <laughs> สวัสดีค่ะ ไปไลฟ์ใน TikTok ให้น้องๆ น้องๆฟังนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วย สวัสดีค่ะ อยู่กับใครไม่บอก ใครไม่บอกนะคะ สวัสดีทุกท่านเข้ามานะคะ เป็นช่วง เรียกว่าช่วงให้พลังงานบวกกันดีกว่า แม่เที่ยวไหนไม่บอกค่ะ ไม่บอกนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีคุณแจนด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ 50 ท่าน ออกไกลออกอีกตรงนี้มาจะมองไม่เห็นคอมเมนต์ สวัสดีคุณจุ๋มจิ๋มนะคะ จริงๆเลยหน้าฝั่งนี้แก้มมันห้อยอ่ะช่างมันเถอะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ อ๋อแว่นอยู่ข้างบนฝ้าขึ้นนะคะฝ้าขึ้นนะคะมองไม่เห็นคอมเมนต์เอามาใกล้ๆดีกว่าได้เมาท์มอยได้ สวัสดีค่ะ จริงๆอยากให้เป็นมุมนี้จังเลยอะสวัสดีนะคะ เอามุมนี้ก็ได้ เงียบ สงบ แล้วก็เหมาะกับการทำสมาธิ <laughs> สวัสดี 64 ท่านด้วยนะคะเมาท์มอยได้นะ สวัสดีคุณแก้วค่ะ จริงๆนะใน Facebook อะทุกคนไม่ค่อยจะมีคำถามไงเดี๋ยวนี้ไปไลฟ์ใน TikTok ไลฟ์ TikTok ทุกวันเลย จะมีน้องมาถามคำถามคอมเมนต์เกี่ยวกับความทุกข์ความสุข เกี่ยวกับ ปัญหาชีวิต ทุกวันนี้เป็นศิรานีใน TikTok นะพวกเธอ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหนอ่ะ ไม่บอกอะไรทั้งสิ้น เงียบจัง ชอบนะคะ ได้ยินเสียงนกใช่ เมื่อเช้าไปเล่นน้ำทะเลมาละอาบแดดมาละ อยู่ไหนไม่บอกนะคะ66ท่าน อันนี้คือทาครีมกันแดดแล้วเตรียมวิ่ง แต่ตอน 11 โมงถึงเที่ยงไม่ได้มะเร็งนะคะ สวยสมวัยแล้วกันนะคะสวัสดี69ท่าน72ท่านด้วย นะคะทุกวันนี้วิชิไลฟ์ใน TikTok นะคะเพราะว่า พี่ชิปล่อยวางกับอะไร ขอคำถามเลยค่ะ ปล่อยวางกับปัญหาใช่ไหม อย่าเรียกว่าปล่อยวางเลยเรียกว่ารู้สัจธรรมของชีวิตคนชีวิตจริงของมนุษย์คนเราเนี่ยนะคะ ปล่อยวางกับปัญหามีปัญหามันก็ปล่อยวางไม่ได้มันต้องแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุแต่ทุกวันนี้มองปัญหาเป็นเรื่องธรรมดานะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะคิดถึงสวัสดีค่ะคอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านซ้ำได้เลยนะคะพี่ชิสายตาค่อนข้างจะสั้นกับยาวผสมกันพอสั้นกับยาวผสมกัน เวลาอ่านคอมเมนต์มันเลยต้องถอดแว่น เจอกันสมุยพี่เดียอยู่สมุยจ้า มีใครเมาท์มอยเมาท์มอยได้เลยใครอยากถามคำถามชีวิตปัญหาชีวิตมรสุมชีวิตได้เลยเนาะ ถือว่ามาให้พลังงานบวกใน Facebook ไม่ค่อยมีคนถามกันไงแต่ถ้าใน TikTok อ่ะคนถามกันเยอะเหมือนกับว่าไลฟ์ไปมันก็คือได้สาระด้วยไงค่ะ เพราะเพื่อนๆใน Facebook ทุกคนมีความสุขหมดเลยไม่มีปัญหาหมดเลยแก้ปัญหาได้หมดเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะมาพูดอะไรแบ่งปันอะไรแล้วไม่ได้สอนนะคะไม่ได้สอนนะบอกก่อนเนาะแค่แบ่งปันทัศนคติในเชิงบวกบวกไม่เชิงพาณิชย์ไม่ได้ขายของอะไรทั้งสิ้นนะคะขายของน้ำหอมแบรนด์เนมแท้ลายแอดชิมโนใส่ก็เข้าไปในนั้น สวัสดีใครเข้ามาใหม่ทักทายได้นะคะเข้ามาเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปเข้าแล้วก็ออกมาเข้ามาใหม่ก็ทักทายกันได้ค่ะ สวัสดี76ท่านนะคะไหนเล่าซิเป็นยังไงกันบ้าง ไหนพวกเธอเล่าซิเป็นยังไงกันบ้างสบายดีบ่ สบายดีเด้อ เรื่องธุรกิจที่ไม่ตามคาดหวัง ช่วงนี้ต้องทำใจนะคะไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ซบเซาเพราะเรื่องโควิด -19 และเศรษฐกิจแล้วมันไม่ใช่เป็นเฉพาะบ้านเราไม่ใช่เป็นเฉพาะเอเชียมันเป็นทั้งประเทศและเป็นทั้งโลกเพราะฉะนั้น มองให้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไปเที่ยวไหนไม่บอกค่ะ อยากไปเที่ยวคนเดียวแบบเงียบๆบ้าง ถูกต้องเวลาไปคนเดียวมันจะได้ข้อคิด ข้อพิจารณา หนูชอบตัววิชิชอบฟังวิชิพูดรู้สึกแล้วสบายใจสุขขอบพระคุณ ตกงานมาเป็นปีแล้วค่ะวิชิเพราะพิษโควิด เธอเนี่ยวันเนี้ยที่เนี้ยนะ โรงแรมบางที่ร้าง ร้านค้าปิด แล้วคนที่ไม่ได้เป็นคนภูมิลำเนาก็แห่กลับบ้าน เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำมันทำได้ก็ทำไปก่อน อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียว ทั้งโลกนะคะ แม่ไปเที่ยวคนเดียวเหงาไม่เหงาค่ะ ไม่เหงาค่ะ มีฝอด้วยเออต่างชาติเขากลับบ้านกันไม่ได้หรือเขาเข้าประเทศเราได้ เอาเสือโยคะไปแล้วคอมเมนต์ไหนไม่อ่านซ้ำได้เลยค่ะ เห็นละฝรั่ง สวัสดีนะคะ ไปจองที่ละนะคะ โยคะเมื่อเช้าทำสมาธิอีกแป๊บหนึ่งตอนตื่นตี 5ตื่นตี 5แต่พวกเธอ ที่พักตรงเนี้ยคือ safe zone ของพี่ชินะ พี่ชอบ ถูกด้วย แล้วก็เงียบสงบสวยงามนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เดินออกไปข้างนอกก็เจอขุนเขา ตอนเช้าไปออกกำลังกายมา เรียกว่าเดินเร็วดีกว่า ไม่ถึงกับวิ่ง สวัสดีน้องเจสซี่พี่ชิคิดว่าโรคนี้มันอยู่กับเราอีกนานไหมคะ โรคอะไรล่ะคะ โรคซึมเศร้าหรือโรคอะไรคะโควิด-19 มันจะมีไปตลอดจนกระทั่งเราตายนะคะ เหมือนโรคไข้หวัดนะคะพอเจอวัคซีนปุ๊บมันก็ป้องกันได้ เหมือนโรคเอดส์นะคะ มันก็ยังไม่หายไปไหน แค่เขามียารักษา ยาต้านได้ เพราะฉะนั้นโควิด-19 ก็เช่นกัน มันจะไม่หายไปจากโลกนี้ มันคงมีอยู่ต่อไป แต่แค่มีวัคซีนมาแค่นั้นเอง ที่พักที่นี่คืนละ400ค่ะ เป็นห้องพักห้องแอร์นะคะ เออ แล้วก็ห้องน้ำในตัว น้ำแรงอยู่ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเธอ เออ สวัสดีนะคะ 87 ท่าน ใครมีคำถามถามได้เลย คอมเมนต์ไหนอ่านไม่ทัน ซ้ำได้เลยนะคะ ซ้ำได้เลย เพราะว่าเวลาถ้ามีคอมเมนต์ที่ประโยคคำถามแล้วพี่ชีสามารถตอบได้พี่ชีจะค่อนข้างตอบนาน ส่วนใครไม่มีคำถามก็ยินดีด้วยเลยค่ะ คุณมีความสุขบนโลกใบนี้อย่างความเป็นจริงนะคะ สวัสดีนะคะ คุณวิธิดา น้ำหอมสั่งได้ตลอดนะคะ ส่งให้เลย ขอเป็นส่งวันจันทร์นะคะ เพราะว่า นี่มัน long weekend วันจันทร์นะคะ ลูกค้าที่ ออเดอร์ยังไม่สั่งอยู่2ท่าน วันจันทร์ส่งให้ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ชิติดเกาะก็ทำงาน ยาซึมเศร้าของชีเลิกได้ไหมครับ เลิกไม่ได้นะคะ ยาพวกนี้นะกินต้องกินตลอดชีวิต ลดเองไม่ได้ ต้องปรึกษาแพทย์ แล้วก็อย่าหยุดยาเอง ถึงว่าเราจะมีสติครบถ้วน ดูว่าเราโอเคแล้ว พูดจารู้เรื่อง แต่ถ้าขาดยาปุ๊บ มันจะดิ่งปั๊บเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าต้องทานยาและต้องทานยาตลอดชีวิตมันคือความจริงนะคะ เพราะว่าสารเคมีในสมองของเราอะ พอเราทานยาไปแล้วมันจะปรับให้เท่ากัน แล้วหมอจะค่อยๆลดยา แต่พอลดแล้วถ้าเราอารมณ์สวิงก็ต้องกลับมากินเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันต้องกินไปเรื่อยๆนะคะ เห็นคนที่เขาคลุ้มคลั่งกันไหมคะ คนที่เขาบ้าขึ้นมาเผาบ้านเข้ามาฆ่าคนน่ะ เพราะเขาไม่ทานยาเขาขาดยานะคะ คอมเมนต์ในพี่ชียังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ซ้ำได้เลยค่ะ ถ้ามีคำถามคำถามหนึ่งที่มันเป็นประโยชน์ พี่ชีมาแบ่งปันกันก็จะพูดค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นกราบขอประทานโทษด้วยคอมเมนต์ซ้ำได้เลยนะคะ เราอยู่บนโลกความเป็นจริงนะคะ ให้มันอยู่อะไรกับความจริง มองให้เป็นเรื่องธรรมดาไปชีวิตของคนเรา เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วชีวิตของคนเรามันต้องการความเรียบง่าย ความสบาย ความสุข สุขอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันก็ต้องทุกข์บ้างนะคะ ไม่มีใครจะสุขไปตลอดชีวิตและทุกข์ไปตลอดชีวิต เป็นเรื่องธรรมดา สุขกับทุกข์สลับกันไปจนเราตายค่ะ การเลือกใช้ เลือกใช้อะไรเอ่ย เลือกใช้อะไรคะ เลือกใช้อะไรจ๊ะ เลือกใช้อะไร จงพอใจในสิ่งที่เราเป็น พอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ สัมมาอาชีพสำคัญ ต้องทำงานถึงจะมีตังค์นะคะ อาชีพทุกอาชีพสุจริตหมด ไม่เว้นอาชีพ ใดๆทั้งสิ้น นอกจากโจรค่ะ แค่เราอยู่บนศีลห้าจะทำให้เราเดินในทางที่ถูกที่ควร เจอแต่มิตรสหายที่ดีและเจอกัลยาณมิตรค่ะ ศีลห้ามีอะไรบ้างทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องถึงศีลแปดหรอก ศีลห้าพอนะคะ ของมึนเมาโกหก ผิดลูกผิดเมีย พูดโกแล้วก็ฆ่าสัตว์นะคะ ทำได้5ข้อนี้คุณคือชาวพุทธที่ดี และอยู่ในรูในธรรม แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีนะคะ แล้วการ จะ อยู่ทางสายกลางพอไม่ต้องตึงไม่ต้องหย่อนมันมากนะคะ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ในตัวเราตั้งแต่เกิด แต่ที่เรามองไม่เห็นธรรมะในตัวเราเพราะอะไร เพราะว่ากิเลสที่มันพอกพูนขึ้นทุกวัน จนเราไม่ได้ฝึกสติ เมื่อไหร่ที่เราได้ฝึกสติปุ๊บ สมาธิจะเกิดปัญญาจะเกิด และจะพิจารณาได้นะคะ ว่า ข้ออรรถข้อธรรมธรรมะมันอยู่ในตัวเรานี่เอง นั่นแหละ จริงๆ ไม่มีใครถามเลย ฟังเพลินหรือยังไง หรือยังไงกัน ฟังเพลินเหรอ ที่เสียงดังได้เพราะไม่มีคนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนอนก็จะมีลูกอะไรไม่รู้ ลูกหูกวางหรือลูกอะไร ลูกมะม่วงหิมพานต์ลูกอะไรก็ไม่รู้หล่นดังตุ๊บตุ๊บกลางคืนในบรรยากาศเชียว สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่ชีเหมือนเด็กญี่ปุ่นมาก <laughs> ผิวสีแทนละ เมื่อเช้าแดดอาบแดดแป๊บนึงแดดหายนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาให้พลังงานบวกยามเช้าๆเที่ยงๆนี่เที่ยงกันเนอะไม่มีแดดแต่เธอเลิศๆนะคะ การเที่ยวทะเลหน้าหนาวเป็นอะไรที่ดีอย่างนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะคนแห่ไปเที่ยวเหนือ พอเหนือคนเยอะเราก็ไม่ไปไงสวัสดีน้องแนนด้วยนะคะ สวัสดีคุณ ลานะ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ เพราะว่าไม่ชอบไปกินแย่งกันกิน แย่งกันเที่ยวคนเยอะไม่ค่อยชอบนะคะ ชอบสถานที่ที่มันเงียบสงบพอวัยเปลี่ยนอายุเปลี่ยน ก็เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น ไม่อยากอยู่กับแสงสี ไม่อยากอยู่คนเยอะๆไม่อยากอยู่เสียงดัง ๆนะคะ อยากอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจเข้าออกณปัจจุบัน แล้วก็อยู่กับสตินะคะ อยากรู้ว่าทำไมพี่ชอบอาบแดด เมื่อก่อนก็ไม่ชอบเนาะ แต่ว่าแดดมันมีวิตามินตอนเช้า แล้วมีความรู้สึกว่า ผิวสีมันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ การอาบแดดมันได้อะไรเยอะ ได้มากกว่าแค่สีผิว มันได้เวลาอาบแดดมันจะได้นอนอ่านหนังสือนอนฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังเพลง แล้วมันจะทำให้เรารีแลกซ์ไปด้วยนะคะ หรือเอาหลีจุ่มน้ำนั่นเอง หรือเดินลงทะเลเอาหลีจุ่มน้ำนะคะ หลีเราก็จะเย็นสบายนะคะ หลีเราก็จะเย็นสบาย แค่นั้นเองนะคะ คนเราไม่จำเป็นต้องขาวไง บางทีขาวเดี๋ยวนี้สีผิวไหนก็สวยหมดขอให้ผิวเนียน หรือปาล์มโอลีฟนั่นเองนะคะ ไม่ใช่เนียนแบบปาล์มโอลีฟเนียน สวยสมวัยสุขภาพดี ไม่ต้องไปฝืนมันมากหรอกค่ะ สังขารนะคะ แดดมีวิตามินดีแต่หลังเที่ยงอย่าไปอาบนะมะเร็งเด้อ จะบอกว่า อะไรอะนึกไม่ออก ถามสิคะ ถามกัน <laughs> ถามกันไม่ถามจะไม่ตอบ ทุกวันนี้ไลฟ์อยู่นะ แต่ไม่ได้ไลฟ์ทางเฟซแล้วไปไลฟ์ใน TikTok เพราะมีเยาวชน มีน้องๆถามคำถามเยอะ แล้วก็ใช้ประสบการณ์จริงที่เราเจอประสบการณ์ตรงจริงมา เรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์ไม่ได้สอนนะ ในทัศนคติในเชิงบวกๆนะคะ เพราะฉะนั้นฉันไลฟ์ใน TikTok เที่ยวที่ไหนไม่บอกค่ะ เชิดนะหน้าตบไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยเราเที่ยวทะเลค่ะ เที่ยวทะเลเด้อ66ท่านสวัสดีเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหนเล่าสิปีใหม่ไปเที่ยวไหนกัน ไปเที่ยวไหนกันบ้าง อันนี้คือปีใหม่ที่อันนี้คือการเที่ยวปีใหม่ของพี่นะ คือจะไปเที่ยวช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่คนมันเยอะก็เลยขอเที่ยวช่วงมันโหลดตรงคนไม่มี พี่ชีอยากทราบว่าแต่ก่อนรายได้ดังโชว์แบบไหนค่ะ ก็มีทั้งเงินเดือนและเงินเทปจากถ่ายรูปแล้วก็การเรียกว่าปล้นแขกค่ะ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ การปล้นแขกค่ะ <laughs> ผิดศีลเต็มๆค่ะเมื่อก่อนนะคะปล้นแขกค่ะ ให้แขกจับนมค่ะ เก็บรูปละ100หยวน100ค่ะ แล้วแต่เลย100ห้องหรือว่า$100แล้วแต่เลยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ ทำ สวัสดีพี่อ้วนไซมอนด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทักทายใครไม่หมด เดี๋ยวน้อยใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชิคนเดิมเพิ่มเติมคือหัวผมงอกจ้า ไม่บอกหล่อนหรอกลำปกรณ์ ฉันไม่บอกอะเรื่องอะไรฉันจะบอก เดี๋ยวคลิปนี้จะกลายไปอยู่ใน YouTube นะ สวัสดีค่ะพี่ชีนอกเรื่องถาม พี่ชีเอาหน้าอกออกใช่ไหมใช่ค่ะ เพราะว่ามีปัญหามันแข็งนะคะ เล่าค่ะ น่าสนุก ลืมแล้วเล่าอะไรอ่ะ ลืมแล้วหน้าอกแข็งเอาออกก็ยังมีปัญหาเลยเอาออก2รอบนะ เออฮ่าฮ่าใช่ไหมล่ะเนี่ยอีตัวดีเลยอีดันเอนานาเนี่ยแนนแนนเนี่ย โอ้โหปล้นสุดฤทธิ์ฟอเหรอ จะใส่ นี่ แม่สมัยไปเที่ยวเกาหลีสนุกไหมผู้ชายเกาหลีหล่อทุกคนสนุกไหมก็เราเมาก็เลยสนุกนะคะ ถามว่าสนุกไหมหรอในช่วงชีวิตนั้นมันก็สนุกแหละปะปนกันไปนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะได้ยินเสียงนกกระเหว่ามา นกอะไร อูวะ อูวะ อูวะนกอะไร ธรรมชาติมากเลยเนาะ เออ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เมามอยค่ะแล้วเมามอยเมามอยสร้างสรรค์เมามอยสร้างสรรค์พลังงานลบไม่มีนะคะทิ้งไปก่อน เราปล้นแขกก็ชอบ ไม่รู้จะเล่ายังไงอะ วีรกรรมเยอะเหลือเกินเล่าไม่หมดนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะนอกเรื่องได้ถามได้นอกเรื่องหมดเลย ศัลยกรรมในนี้แบบรู้เยอะไงเพื่อนๆใน Facebook ก็รู้กันเยอะไม่ค่อยถามไปอะไรใน TikTok ดูพี่เชียร์อยากชีวิตให้เต็มที่ก่อนจะเกษียณปล้นแขก พี่ชีไม่ถือว่าเกษียณหรอกคิดถึงอิ่มตัวดีกว่าใครอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นมึงออกมาจากบังกะโลผีบ้านผีเรือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่ชีก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่ก็เห็นแวบๆเหมือนกันว่าใคร อ๋ออันนี้เจ้าของอันนี้ผู้หญิงพี่ผู้หญิงนี่ สวัสดีนะคะคุณมานีสวัสดีค่ะ ชอบตามผู้ชายพาห้องน้ำและพากันหนีออก ขอบคุณค่ะ ต่อเลยจ้าคำถามต่อเลยจ้า พวกเธอก็ยังยึดติดในที่มันเป็นอดีตเนาะ ต้องอยู่กับปัจจุบันสิอดีต มันก็คืออดีตอะมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วมันก็ไปแก้ไขไม่ได้ให้มันเป็นบทเรียนไปนะคะเดี๋ยวมาดูย้อนหลัง ไม่ให้ดูหรอกหรือตั้งค่าส่วนตัวแล้วไปลงใน YouTube สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เที่ยวไหน ก็อยู่แถวนี้แหละเดินแถวนี้นะคะเตะแถวนี้นะคะ แนนวิ่งเร็วหนึ่งเกาะเก่งแนนดำหนึ่ง เกาะอุ๊ย สุปตาขนาดนั้นเพิ่งเข้ามาไปเที่ยวไหนเที่ยวทะเลค่ะชอบทำตัวสบายสบายดีนะคะโอ้ยสวัสดีพี่อ้วนสวัสดีค่ะ ถึงเวลาวัยหนึ่งของเราเราต้องแค่ต้องการความสบายความเป็นตัวของตัวเองแค่นั้นเนอะเพื่อนสบายดีไหมอดีตมันคือบทเรียนเก๋ๆใช่อดีตมันย้อนไปไม่ได้และแก้ไขไม่ได้นะคะให้มันเป็นบทเรียนเป็นครูให้เรา อนาคตมันยังมาไม่ถึงคิดได้ฝันได้ฟุ้งได้แต่ในที่สุดมันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราทำงานเราเป็นนักเรียนหรือเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรก็อยู่กับปัจจุบันซะนะครับอันนี้แหละชีวิตของมนุษย์มันมีแค่นี้นี่เอง คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านซ้ำได้เลยเจ้อพี่ชี้พูดหน่อยว่าพวกแบบมันล่าม ฉันไม่อยากจะพูดแล้วอ่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะคอมเมนต์ไหนอ่านไม่ทัน ซ้ำนะเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นพวกเธอรู้นี่ ในเฟซรู้กันหมดเพราะส่วนมาเป็นเพื่อนรู้จักกัน คุ้นเคยกัน สบายดีค่ะสบายดีมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีเด้อจ้า ถ้าเวลาพี่ชิชอบเที่ยวคนเดียว แต่เวลาเหงาก็จะมาไลฟ์คุย แล้วก็เหมือนได้เพื่อนคุยทางโซเชียลด้วย หรือว่าเวลาเที่ยวคนเดียวนะคะ เราออกไปเดินตลาด ออกไปเดินเจอคนแล้วก็ทักทาย มีความสุขมากๆ เพื่อนฉันกันเก๋จ๋าเนี่ย อย่างเงี้ย เราก็ทักเขาตลอดนะคะ เมื่อเช้าเจอกินข้าวหรือยัง มันเป็นความสุขเล็กๆ ซึ่งเราหาได้ จาก รอบๆตัวเรานี่แหละนะคะ แล้วเราก็เที่ยวงบประหยัด เราเที่ยวคนเดียวงบประหยัด เรารู้จักพัก นะคะ เลือกที่พักแบบเนี้ย มันก็เป็นห้องแอร์ มีห้องน้ำในตัวคืนละ400นะคะ ไปเดินขึ้นเขาหนังตีนเปิดอย่างแสบตอนนี้ไปแล้วหรอ ไปภูกระดึงแล้วหรอ ตอนนี้ฉันถอดเล็บออกไปหมดแล้วนะ นิ้วโป้งสองข้างไม่มีเล็บ แล้วก็นิ้วชี้สองข้างไม่มีเล็บ ภูกระดึงชอบมาก การขึ้นภูกระดึงอ่ะ มันคือสปช.เล่มใหญ่ มันคือหนังสือเล่มใหญ่ในชีวิต สมมุติคนเรียนจบมหาลัยแต่ยังไม่เคยไปภาคปฏิบัติน่ะ การไปภูกระดึงนั่นคือประสบการณ์ชีวิต คือภาคสนามเล่มใหญ่เลย คุณไปครั้งหนึ่งอ่ะ คุณจะได้ยิ่งไปคนเดียวอะนะ แล้วพี่ชี้ไปหน้าฝนไปลำบากที่สุด แล้วมันจะได้ ข้อคิด การใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาจากภูกระดึงภูกระดึงอะสร้างให้คนเป็นคนนะ บอกก่อน นะครับคอมเมนต์ยังไม่อ่านซ้ำได้เลยจ้า ไม่มีแดดดี แต่แดดมันจะมาเรื่อยๆนะคะ แต่พี่ชอบแดดตอนเช้าค่ะ ตื่นตี 5นะคะ ตื่นมาก็ ขี้ค่ะ ขี้เสร็จก็ นั่งฟังธรรมะแบบหนึ่งนั่งสมาธิ ไม่ได้สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมเดินเล่นออกกำลังกายตอนเช้าไปซื้อไก่มาไก่ทอดอกไก่ชิ้นละ10 บาทข้าวเหนียว10 บาท แล้วก็แวะเซเว่นซื้อขนมสวัสดีน้องอ้ำไฮโซด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะน้ำหอมขายทุกวันส่งทุกวันนะคะใครมาแม่แบบนี้ เอาคนไทยอีดอกว่าสั้น สวัสดีค่ะไม่ค่อย happy อ่ะพี่ชีไม่ใช่ทางของเราอ่ะใครอยากลองคืออะไรอ่ะ อยากลองอะไร ภูกระดึงไม่ใช่ทางใช่ไหม ชอบสบายรักสบายอะสิเราอ่ะ พี่ชียังอยากไปอีกนะคะภูกระดึงเดี๋ยวขอไปตอนช่วงไม่ใช่หน้าฝนละเพราะลำบากมาก ถ้าเป็นธรรมดาแล้วไหว เล็บหลุดหมดเลยมีตลาดเช้า มีสิที่ไหนก็ต้องมีตลาดน่ะ เช้าแถวนี้เขาก็ยังไม่เปิดหรอกเพราะเราตื่นตี 5สวัสดีน้องเจมส์ด้วยนะคะ น้ำหอมสั่งได้ตลอดนะส่งได้ตลอดเลยนะคะถึงแม่ค้าตัวติดเกาะแต่ว่าก็ส่งให้ได้ตลอดเพราะเรามีออฟฟิศใหญ่เราค้าขายเราขายน้ำหอมแบรนด์เนมแท้มา10 กว่าปีนะคะบริษัทแม่และพี่ชีเริ่มขายมา3 ปีกว่าแล้วนะคะ เป็นจังซี่นะมันก็เป็นจังซี่เด้อสวัสดีแม่ชีคิดถึงสวัสดีค่ะ เนี่ยเศรษฐกิจมันซบเซาทุกที่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยภูกระดึงตอนไปอยากกลับ พอกลับมารู้สึกอยากไปอีก จริงๆ แล้วภูกระดึงเนี่ยนะตอนพี่ชี้ไปคือคนมันเป็นหน้าฝนใช่ไหมปลายฝนต้นยังไม่หนาวอะคือคนมันไม่เยอะ แต่ถ้าไปช่วงที่คนหน้าหนาวแล้วคนมันเยอะเราไปนั่งเบียดเสียดอะพี่เห็น ผานกแอ่นที่พี่ชี้ไปอะคนน้อยมากแต่พอตอนหลังอะ ช่วงหน้าหนาวคนเยอะมากกูก็ไม่ไหวนะ แป๊บหนึ่ง อย่าบอกใครนะ คอมเมนต์ซ้ำได้เลยนะคะ คู่รัก คู่รัก สวัสดีค่ะ ตรงนี้อาจจะระเบียงหน้าบ้านเลยนะคะระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านเด้อจ้า ทักทายได้เมาได้ถามได้เด้อไม่ได้ขายของ ทุกคนขายของอยู่เหมือนเดิมแต่ขายใน LINE แอชมีแอชนาชิมโนสัน แล้วก็เพจน้ำหอมมากิบายชิ แล้วก็เพจท่องเที่ยวคนเดียวงบประหยัดแล้วก็ TikTok สวัสดีน้องนิโคลด้วยนะคะ ทุกวันนี้ไลฟ์ใน TikTok ไลฟ์ใน TikTok เพราะว่าน้องๆจะมีคำถามเยอะเขารักกันไปอีก คู่รัก คู่รักเยอะ แต่ตรงนี้พระอาทิตย์ตกสวยสวยเมื่อวานนึกว่าพระอาทิตย์ ไม่เห็นพระอาทิตย์เป็นดวงแล้วสรุปนางตกให้เป็นดวงกลมแล้วของจริงสวยมากน้ำทะเลก็สีฟ้าท้องฟ้ากับน้ำทะเลก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีชมพูสะท้อนแสงสวัสดีค่ะน้องโย แล้วก็เป็นสีแบบว่า เมทัลลิกอ่ะคือ สวยกว่าที่ถ่ายอ่ะ สวัสดีนะคะ พี่เชียขี่มอไซค์ไม่เป็นถ้าว่า ขี่มอไซค์เป็นเช่ามอไซค์แล้วแว้นไปนู่นไปนี่ได้เลยแต่ขี่ไม่เป็นไง ถ้าว่าเช่ามอไซค์ก็ได้ไง สวัสดีน้อง1111ค่ะ เธอรู้ป่ะว่าอะไรใน TikTok มันได้ตังค์ด้วยเวลาว่าคนชอบเราแล้วก็ให้เพชรเราอะมันก็สะสมเอาไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ได้ เนาะ ฉันเลยไปไลฟ์ใน TikTok <laughs> ในเฟซก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ สวัสดีทุกท่านด้วย ไลฟ์นานยัง30 นาทีได้ยัง ได้ยังค่ะจริงๆในที่เนี้ยพี่ชิมาคือฝรั่งเยอะมาก แต่นี้มันโควิดนะมันก็เลยไม่มีคน แล้วก็โรงแรมบางที่ก็ปิดกิจการไปเลย ผับบาร์ก็ปิด ต้องคนท้องถิ่นเท่านั้นที่จะอยู่ได้นะคะ เพราะไม่เสียค่าอะไรค่าชงค่าเช่าไม่เสีย มีใครถามอะไรไหมจ๊ะแม่ก็ว่างเหลือเกิน สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อุ๊ย คู่รักไปไหนแล้วล่ะคู่รักน่ะ สดใสเชียวนะคะ สดใสทุกวันเลยค่ะ ฝนจะตกเลยมันครึ้มครึ้มนะ สดใสสดชื่นร่าเริงแล้วก็เบิกบานค่ะ เห็นฝอมาคนหนึ่งมันลูกครึ่งอ่ะ นางเอาเสื่อเอาพรมโยคะไปปูละ ไปโยคะกับนางดีกว่าไปขอให้นางสอนโยคะให้ดีกว่าเนาะ แล้วทำคลิปวิดีโอให้นะคะท่องเที่ยว อันเนี้ยแต่ยังไม่บอกที่ไหน จะทำให้ เอา การเที่ยวครั้งนี้ตั้งงบไป 5,000 บาท 1 อาทิตย์นะคะไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปตามใน YouTube อ่ะไปแล้วละกันไปทานข้าวเที่ยงกันเนาะ อย่าลดความอ้วนมันมากนะ เพราะว่าตอนกินได้กินไปเถอะนะคะเวลากินไม่ได้เราจะรู้สึก ไปแล้วนะคะทุกท่านสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ บาย